เราจะทำอย่างไรให้ชีวิตเรามีความสุขได้มากยิ่งขึ้น โดยที่ทำให้ตัวเรากลายเป็นศูนย์ กลายเป็นศูนย์มีความหมายว่าอย่างไร แล้วเราควรพัฒนามันอย่างไร ให้การเติบโตนี้และได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราชอบและรักมันในเอกลักษณ์ที่เป็นตัวของตัวเอง การทำให้เราเป็นตัวของตัวเอง หรือได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองชอบ ได้เรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองหวัง และได้ทำในสิ่งที่ตัวเองมี นั่นคือการที่เรามาร่วมมือกันพัฒนาตัวเองไปด้วยกันกับธรรมะบรรยายวันนี้ขอเสนอตอนทำอย่างไร ให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้น ทำอย่างไรให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนี้เป็นการที่ทำให้เรานั้นได้เรียนรู้ ได้พัฒนา ได้เติบโต และได้มีความคิดเป็นของตัวเอง โดยที่การฝึกเขียน เขียนให้เป็นระบบก่อน ก่อนจะพูดให้เป็นระบบ ทำให้เป็นระบบก่อน ก่อนจะทำอะไรลงไปด้วยความไม่คิด วันนี้ธรรมะบรรยายสวัสดีครับ